สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านมาเจอกันเหมือนเดิมกับผม Boss Gunner เช้านี้ก็เป็นเช้าที่แฟนๆ Arsenal ทุกท่านผิดหวังกับผลการแข่งขันของ Arsenal เราที่ไม่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ทำได้แค่เสมอในเวลา1-1 โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำจาก Bruno เฟอร์นันเดสก่อนที่ Dalot ครับจะมาโดนใบแดง Arsenal เราก็มาตีเสมอได้จากกาเบรียล Magalhaes แล้วก็มาร์ตินโอเดการ์ดพลาดจุดโทษอย่างน่าเสียดายมากๆครับจบเกมครับช่วงต่อเวลาพิเศษทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ Arsenal ก็พลาดดวลจุดโทษไป3-5 ที่เหลือครับรูปเกม Arsenal เราพลาดเองทั้งนั้นโอกาสจังหวะจบสกอร์ทำไม่ได้เลยครับยังไงก็ต้องพิจารณาเรื่องหากองหน้าเข้ามาจริงๆจังๆได้แล้วครับสำหรับมิเกล อาร์เตต้าแต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันในบทสัมภาษณ์ครับว่ากองหน้าก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องซื้อครับไปว่ากันถึงรายละเอียดกันครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของ Arsenal ในเกมนี้ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับดาบิด ลายาแบ็คขวาใช้เป็นยูเลียนทิมเบอร์แบ็คซ้ายไมค์ลูอิสเกลลี่คู่เซนเตอร์ครับวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียล Magalhaes กองกลางใช้เป็นจอร์จินโญ่มิเกลเมริโนมาร์ติโนเดการ์ดแล้วก็แนวรุกครับกาเบรียลเจซุส กาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็คายฮาวัตครับโดยที่อาร์เตต้าส่งดิคันไรท์ลงมาแทนมิเกลเมริโนเลนโดทอสซาลงมาแทนไมค์ลูอิสเกลลี่แล้วก็โทมัสปาเต้ครับลงมาแทนยูเลียนทิมเบอร์คิเลียนเทนี่ลงมาแทนจอร์จินโญ่ครับ ไปว่ากันถึงบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าหลังเกมครับมิเกล อาร์เตต้าว่าอย่างไรกันบ้างโดยที่มิเกล อาร์เตต้าได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงฟอร์มการเล่นโดยเขากล่าวว่ามันน่าเหลือเชื่อมากที่เราไม่ได้เป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ถ้าจะสรุปให้สั้นๆที่สุดก็คือเราครองเกมเหนือกว่าคู่แข่งในทุกด้านทั้งการสร้างโอกาสและการเข้าทำและทุกอย่างที่เราพยายามทำเพื่อชัยชนะแต่เรากลับไม่ได้ในสิ่งที่เราสมควรได้รับมันอย่างชัดเจนสิ่งสำคัญในการแข่งขันคือการส่งบอลเข้าประตูซึ่งเราทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวจากโอกาสที่มีมากมายรวมถึงจุดโทษด้วย มิเกล อาร์เตต้ายังกล่าวเสริมอีกครับว่าเรากลับบ้านด้วยความเศร้าสุดหัวใจแต่ผมไม่อาจภูมิใจในตัวลูกทีมได้มากกว่านี้แล้วทั้งในแง่ของทีมโดยรวมและผลงานของแต่ละคนพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในเกมนี้และเกมกับนิวคาสเซิลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาการเจอกับ2ทีมชั้นนำนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแต่เราไม่ได้รับผลตอบแทนที่คู่ควรที่จะได้รับในสิ่งที่เราทำมันน่าผิดหวังจริงๆ ก็เหมือนที่พูดนั่นแหละครับเล่นดีกว่ายิงไม่ได้ก็เท่าเดิมก็ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นครับสำหรับทีม Arsenal เรา นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ายืนยันถึงความเชื่อมั่นและความรักที่มีต่อลูกทีมทุกคนรวมถึงคายฮาวเวิร์ดว่า ถึงตัวคายฮาวเวิร์ดและทุกคนในทีมผมอยากบอกว่าผมรักพวกเขาและเราทุกคนก็รักพวกเขาทั้งในฐานะตัวบุคคลและในฐานะทีมพวกเขาเป็นความสุขของเราสิ่งที่ทีมนี้ทำได้ในทุกๆ3วันมันน่าเหลือเชื่อมากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่มองข้ามสิ่งเหล่านี้เพียงเพราะผลการแข่งขันหรือเพราะว่าเราไม่ได้ผลลัพธ์ที่คู่ควร สิ่งที่เราต้องทำคือต้องถามตัวเองว่าเราทำอะไรให้ดีขึ้นได้อีกและพยายามทำให้มันเกิดขึ้นแม้มันจะยากมากทั้งในด้านความรู้สึกและความมั่นใจแต่มันเป็นสิ่งที่ท้าทายแต่ผมบอกได้เลยว่าผมไม่สามารถขออะไรจากลูกทีม มากกว่านี้ได้อีกแล้ว ก็มิเกล อาร์เตต้าก็เชื่อมั่นกับลูกทีมนะครับว่าทำผลงานได้ขนาดนี้จากการลงเล่นที่ นัดการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะถี่ขนาดนี้มิเกล อาร์เตต้าก็พอใจครับถึงผลการแข่งขันจะออกมาไม่น่าพอใจครับขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าตอบคำถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมกองหน้าคนใหม่ว่ามันไม่จำเป็นแต่ผมเข้าใจว่าบางสิ่งที่เราพลาดไปจากหลายมุมไม่ว่าจะเป็นในด้านการเล่นหรือรูปแบบต่างๆแต่ผมบอกได้เลยว่าผมรักนักเตะของเราทุกคนอย่างเต็มที่ผมมุ่งมั่นที่จะโฟกัสไปที่ผู้เล่นที่เรามีและช่วยพวกเขาให้สามารถเล่นในระดับสูงได้ส่วนเรื่องอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากนี้มันไม่ได้อยู่ในมือของเราหรือในมือของผมเลย นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าเปิดเผยถึงความกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของกาเบรียล เฆซุสว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างมากมันคือความรู้สึกของผมเขาต้องถูกหามออกจากสนามด้วยเปลและแสดงอาการเจ็บปวดอย่างชัดเจนเขาจับไปที่หัวเข่าของเขามันดูไม่ดีจริงๆนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าตอบคำถามเกี่ยวกับแรงกดดันในการคว้าชัยชนะในศึกดาร์บี้ลอนดอนเหนือครับว่าไม่ว่าผลการแข่งขัน2นัดก่อนนี้จะเป็นอย่างไร ดาร์บี้ลอนดอนเหนือก็ยังคงเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฤดูกาลสำหรับแฟนๆของเราและมันมีความหมายกับเรามากเราตื่นเต้นและตั้งตารอที่จะลงเล่นในเกมนี้ ก็มันแพ้ไม่ได้จริงๆมีแค่อย่างเดียวต้องชนะสเปอร์สถานเดียวเท่านั้นครับนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงภาพรวมการแข่งขันในสัปดาห์นี้ว่าผมเข้าใจมุมมองนี้แต่ในอีกแง่หนึ่งนี่คือสัปดาห์ที่โดดเด่นเพราะเราได้เห็นสิ่งที่ทีมทำได้อีกครั้งในวันนี้หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ3วันก่อนและสิ่งที่เราทำกับ2ทีมที่ดีที่สุดในช่วงเวลานี้นี่คือสิ่งที่ผมยึดจากผลลัพธ์เท่านี้ ผมมั่นใจว่ามันน่าผิดหวังมากแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมโฟกัสผมคิดว่าถ้าทำแบบนั้นมันจะไม่ยุติธรรมกับทีมของเราจริงๆขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าชื่นชมโอเดการ์ดกล้ารับหน้าที่ สังหารจุดโทษแม้เคยพลาดมาก่อนว่าสิ่งแรกที่เกิดขึ้นเมื่อคุณต้องการแสดงความรับผิดชอบและเป็นผู้นำในทีมคุณต้องยอมรับว่ามันอาจเกิดความผิดพลาดได้เขาพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่ผมชื่นชอบคือเมื่อผมถามนักเตะว่าใครอยากรับหน้าที่นี้เขาเป็นคนแรกที่ยกมือและบอกว่าผมจะยิงเองนั่นคือนักเตะที่เราต้องการคุณต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและมันเกี่ยวกับคุณว่าจะตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร เขาเป็นกัปตันทีมเป็นผู้นำและผมรักเขาที่กล้าทำสิ่งนี้อีกครั้งในวันนี้สุดท้ายครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงการกระตุ้นแฟนบอลในสนามระหว่างเกมการแข่งขันครับว่า ผมทำแบบนั้นมาก่อนแล้วเพราะหลังจากผลเสมอมันก็ชัดเจนในตอนนั้นผมแค่ต้องการทำให้แน่ใจว่าเราสร้างบรรยากาศที่จำเป็นสำหรับทีมเพื่อคว้าชัยชนะนอกจากนี้ครับมาร์ติน โอเดการ์ดแสดงความผิดหวังหลังเกมที่พ่ายต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเขากล่าวว่ามันเป็นความพ่ายแพ้ที่ยากจะยอมรับมันน่าผิดหวังมากผมคิดว่าเราครองเกมได้อย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ครึ่งแรกจนจบเกมเราควรจะเฉียบขาดกว่านี้ในจังหวะสุดท้ายทั้งการผ่านบอลและการจบสกอร์การแพ้ในบ้านแบบนี้ในเกมที่เราครองทุกอย่างมันยากจริงๆมันยากที่จะบอกว่าอะไรในตอนนี้แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งจังหวะการจ่ายบอลสุดท้ายการจบสกอร์และการตัดสินใจอีกเล็กน้อยผมคิดว่าเราทำได้มากพอที่จะชนะเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่าพวกเขามีโอกาสดีกว่าลูกที่ยิงได้หรือเปล่าแต่เรามีโอกาสมากมายรวมถึงจังหวะจุดโทษของผมที่ควรจะเป็นประตู นอกจากนี้ครับมาร์ติน โอเดการ์ดกระตุ้นให้ทุกคนร่วมใจกันโดยเขากล่าวว่า เราต้องอยู่ด้วยกันเราชนะและแพ้ไปด้วยกันมันเป็นความพ่ายแพ้ที่ยากจะยอมรับแต่เรายังมีเกมสำคัญรออยู่มีเป้าหมายอีกมากที่ต้องเล่นเพื่อเราเราต้องร่วมมือกันทำงานอย่างหนักและสนับสนุนกันตอนนี้คือเวลาที่ต้องโฟกัสกับเกมนัดถัดไปและต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้ก็เป็นความคิดเห็นจากกัปตันมาร์ติน โอเดการ์ดเราครับก็ไปว่าถึงสถิติภาพรวมในเกมนัดนี้ครับ Arsenal 1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1 โอกาสได้ประตู Expected Goal Arsenal 3.22 ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 0.27 น้อยมากครับแต่ก็ยังสามารถยันประตู1-1 ได้จนจบเกมช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนที่จะไปเอาชนะในจุดโทษได้ครับ โอกาสยิงทั้งหมด Arsenal 26 ครั้งเข้ากรอบ 7 ครั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 7 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้ง Arsenal ครองบอลทั้งหมด 70% ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับครองบอลได้เพียง 30% ครับ ก็รวบรวมบทสัมภาษณ์หลังเกมมาฝากกันครับบทสัมภาษณ์อื่นๆติดตามได้ที่เพจ Boss One Gunner ครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ